สวัสดีครับ สมการ exponential หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ลงคล้ายๆสมการ พหุนามหน้าตาอย่างเงี้ยครับ m กำลังสอง เช่น m กำลังสองลบ m ลบสอง ลบศูนย์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เป็น สองเล็บ นะครับ แล้วก็ทำเล็บลงมาเงี้ย ก็ พยายามจัดรูปก่อนนะครับ สี่เนี่ยก็เปลี่ยนเราเห็นสองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี่เป็นสอง สี่ก็คือสองยกกำลังสองแล้วก็เปลี่ยนเป็นสองกำลังสอง แล้วก็ยกกำลัง x อีกทีนะครับ ลบสองกำลัง x ลบสองเท่ากับศูนย์ สองกำลังสองแล้วก็ยกกำลัง x ก็มีความหมายเหมือนกับ สองกำลัง x แล้วก็กำลังสอง มีความหมายเหมือนกันนะครับ กับสองกำลังสองแล้วก็กำลัง x สองอันนี้เหมือนกัน เพราะว่า เราสามารถนำสองกับ x คูณกันนะครับสองกับ x คูณกันเราก็จะได้สองกำลัง สอง x เหมือนกัน เราก็เขียนใหม่ จากอันนี้เป็น สองกำลัง x แล้วก็ยกกำลังสอง ลบสองกำลัง x แล้วก็ลบสองเท่ากับศูนย์ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นว่า หน้าตาของเจ้าสองกำลัง x เนี่ยเหมือนกันสองอัน เราก็แทนด้วยแทนสองกำลัง x ด้วยตัวอะไรสักตัวหนึ่งตัวแปรสักตัวหนึ่งในที่นี้ก็ลองใช้ตัว m ก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น สองกำลัง x เนี่ย เราก็โน้ตไว้ว่าให้สองกำลัง x เนี่ยก็คือ m ดังนั้นสองกำลัง x เราก็จะเขียนว่า m กำลังสองลบ m ลบสองเท่ากับศูนย์ นี่ก็หน้าตาเหมือนสมการพหุนามทั่วไปแล้วก็แยกสองเล็บนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ได้ m กำลังสองก็เป็น m m อันนี้ก็ แยกเป็น ลบสอง บวกหนึ่ง นะครับ m คูณ หนึ่งได้ m สองลบสองคูณ m ได้ลบสอง m ลบสอง m นี่บวก m รวมกันก็ได้ลบ m ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วเราก็แยกจำได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ วงเล็บนี้กับวงเล็บนี้คูณกันได้ศูนย์เราก็แยกเป็น วงเล็บแรก m ลบสองเท่ากับศูนย์อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็ m บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ m เนี่ยเราคือสองกำลัง x ใช่ไหมครับ เราก็ เขียนเลยว่า m ก็คือสองกำลัง x เท่าลบสองเท่ากับศูนย์ แล้วก็ ย้ายข้างสองกำลัง x เท่ากับ สอง ฐานเท่ากันละ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับตรงนี้ก็คือ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ได้อันหนึ่งก็คือ x เท่ากับ หนึ่ง หนึ่งคำตอบนะครับ อีกอันหนึ่ง m m บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้วก็แทน m ด้วยสองกำลัง x แล้วก็สองกำลัง x บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วก็ย้ายข้างสองกำลัง x เท่ากับลบหนึ่ง เราจะเห็นว่า เลขยกกำลังเนี่ย เลขเลขสองเนี่ยยกกำลังแล้วได้จำนวนลบไม่สามารถเป็นไปได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าสองกำลังหนึ่งก็ต้องได้สอง สองกำลังสองก็ได้สี่ สองกำลังศูนย์ก็ได้หนึ่ง สองกำลังลบก็เป็นเศษส่วนนะครับ ยังไงก็ไม่ติดลบแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับนี่เป็นไปไม่ได้ คำตอบก็เลยมีคำตอบเดียวคือ x เท่ากับหนึ่งเราก็ได้ได้คำตอบออกมา เนี่ยนะครับ โอเค ก็แทนด้วยแทน กรุ๊ปของตัวแปรของตัวแปรเนี่ยครับด้วยตัวแปรอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วค่อยหาค่าก็จะง่ายขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ